ผู้บ่าวบ้านนอกบ่สมดอกเหล่าแดงโซดา ได้แต่ปรารถนา สุราน้อยกระทิง ยามแลงส่วนหมู่หาไต้หนูอ่างสิง ได้แต่พ่อมาปิง เหลือสิ่งจังสิได้ขาย ชีวิตคอยบุญน้อยพ่อกำกา สมแต่โคกแต่ป่าเกิดมาบุญบ่หลายได้แต่นั่งฝันหมายจันทร์คือกระต่ายมือได้แสงเดือนงายบ่ได้หอดแนวมากิน ทนทุกข์มานานไอ้หนุ่มไร้สารสมสารเพราะถูกเมียทิ้ง บ่มีเวลาให้ภรรยาสูญคิง ขาดผู้แนบอิงย้อนสิ่งดักหนู ชีวิตหดหู่ไต้หนูแต่พอได้จี เมียก็เลยไล่หนี บ่มีหอดเฮือนสิอยู่ ใจเป็นง่วงงางหลงทางย้อนเอาใจหมู่ วาสนากูได้เห็นแต่หูขี้ฝอย ทน ทุกข์มานานไอ้หนุ่มไร้สารสมสารเพราะถูกเมียทิ้ง บ่มีเวลาให้ภรรยาสูญคิง ขาดผู้แนบอิงย้อนสิ่งดักหนู ชีวิตหดหู่ไต้หนูแต่พอได้จี เมียก็เลยไล่หนี บ่มีหอดเฮือนสิอยู่ ใจเป็นง่วงงางหลงทางย้อนเอาใจหมู่ วาสนากูได้เห็นแต่หูขี้ฝอย
สุขีมันเสมอมันคือเก่าครับ ถึงผู้หนุ่มผู้เฒ่าเสมอดามดังกัน พอกัน โอนี้ครับ วันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบ เจ็ดนะครับเดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ ขึ้น สิบสี่ค่ำเดือนเก้าครับ ฤกษ์มงคลมื้อนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสามสิบนาทีจนฮอดบ่ายสามสามสิบนาทีเป็นฤกษ์ดีนะครับ ท่านที่สิ อ่าเดินทางไกลเดินทางไกลก็เอา เบิ่งฤกษ์เบิ่งยามก่อนก็ดีคือกันเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ สีที่ถูกโฉลกมื้อนี้ครับสีเขียวเป็นเดชครับ เดชหรือว่าอำนาจนะครับ สีแดงเป็นสีสิริมงคลนะครับโชคลาภเงินทอง ท่านที่สิไปค้าขายง่ายมือก็ ลองใส่สีแดงไปลองเบิ่งนะครับเด้อ สีเหลืองสีดำเป็นมนตรีนะครับท่านที่สิไปขอความช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่จังซี้นะครับ ลองใส่สีเหลืองสีดำ เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ลองเบิ่งนะครับเพิ่นว่ามันเป็น มนตรีนะครับสีแห่งความช่วยเหลือ ผู้เห็นผู้ใดเห็นก็สิได้อุปถัมภ์ค้ำชูว่าซั่นว่า สีชมพูนะครับเป็นกาลกิณีนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ชัดบัญเชียงนะครับ นะครับผลงานเพลงของเพิ่นนะครับไตเติ้ลเขารายการมาผู้บ่าวบ้านนอก นะครับหยิบมาฝากพี่น้องปองปายเช้านี้ฝนตกแสงแสะแสงแสะครับ อยู่แจใดอยู่มุมใดก็เอา รักษาสุขภาพไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ ช่วงของฤดูฝนนะครับ ไข้เลือดออกเลือดออกจังซี่นะครับ เป็นฤดูที่ยุงลายแพร่พันธุ์นะครับ แจ้งผลการติดตามรับฟังนะครับไลฟ์สดแบบ อืม นอกฤดูกาลนะครับปกติก็หกโมงแลงจนฮอดหนึ่งทุ่มนะครับทาง สถานีวิทยุน้ำแซ่บเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ มื้อนี้คิดป่วงจั่งใดบุ ก็เลย ลงทงลงทานนะครับ เก็บเอาภาพบรรยากาศนะครับของ นาดำนะครับ ปุ๋ยตราปลานิลทองนะครับพี่น้องปองปายท่านใดที่สนใจได้ครับเด้อ นะครับเขากำลังแตกกอจังซี่ นะครับ หวานนะครับ เดี๋ยวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับขึ้นกำไรกับพี่น้องปองปายแทนคำขอบคุณนะครับซื้อห้าสอบแถมหนึ่งสอบ ซื้อสิบสอบแถมแถมอีกสามสอบนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยเคมีอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ คุ้มค่าเงินเกินค่าจ่ายแน่นอนนะครับกับปุ๋ยตราปลานิลทองนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาได้นายกคนใหม่แล้ว อืม วันนี้นะครับ สามร้อยสิบเก้า เสียง เออเอา ดิจิตอลวอลเล็ตเฮาก็น่าสิมีความหวังแล้วล่ะนะ เงินหมื่นเฮา อืม เงินอากาศ <laughs> เออโอ้ยข้อยละเงิดหลาย เอาว่าไปซั่นแหละครับ อืมจักสิได้ใช้บ่บุ ได้ใช้ก็มีขอบมีเขต อันที่ให้อีหลีอันที่ช่วยเหลืออีหลีก็บ่โอนเข้าบัญชีโลดบัญชีผมก็มีเดะบัญชีพี่น้องผู้ฟังอยู่ทางบ้านก็มีเดะผมว่าก็ได้ เนาะ บัญชีผู้ใดก็มีเบิดโอนเข้าไปเลยบ่ต้องได้ยากบ่ต้องไปสแกนดอกสแกนหน้าให้มันยากให้มันช้า เปิดเพลงสู่พี่น้องฟังอีกจักหนึ่งงานเพลงก่อนนะครับ เสียงเป็นจั่งใดบุผมก็บ่ทันได้เทสเสียงคือกันนะครับ เสียงปกติแน่บ่ อ่ะ เอาเป็นอันว่า อ่าจะเปิดเพลง ใส่น้อว่านี้เนาะ หาเพลงกันนะพี่น้องเด้อ อ่า อยากหาซา เหรอ งานเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ
ละฟังเสียงฟ้าสนั่นกองห้องสั่งหน้าเพิงกู เหลือใจเดทุนหัว เจ้าสร้างทำพี่ลง ได้ ฝนลาไผไก่ดอนดาวบึงของห้องเสียงต่าง เงือดหัวใจอ้ายเดนางทั้งที่หัวเจ้าทิมยังเป็นบาดอกหวนหา มีลังเถือพ่ออยากห้องเย้ยฟ้าตายกะสร้างบ่เสียดายชีวิตเบิดความหมายรักสลายมาลายสิ้น ยามฟ้าสางปีก็นั่งเคียงกัน คืนหนาวลมถอดเสื้อหนาวห่มให้เธอนั้น บุญกฐินไปฟังลำด้วยกัน เธอกับฉัน นั่งมอเตอร์ไซค์ฉันขับเธอนั่งซ้อนท้ายมันหมายหวังให้สุขใจ รถตกหลุมที่ไรคนซ้อนท้ายไปก็ตีหลังทุกที มาปีนี้ปีนี้บัดฝนลาฝ่าสั่งแนวผีหวังโหลดแม่นเพิ่นผู้ใดปาพี่ให้นางอ้อยน้ำหมอกย้อยตกบอนฝนลายามหนามาให้พี่ชายแย่งไผ่จังสิคือแย่งเจ้าป่าคนเศร้า คนเศร้าเอาคิงบางบางไปแนบร่างคนอื่นคนอื่นหัวใจพี่มันส้มบ่ปืนบ่ปืนยืนเสือเมืองอ้อย ใจลอยเศร้าซอยน้อยใจแน่ สิ่งที่แท้คือเธอหลอกให้หลงไหล น้ำพึ่งหวานอาบคนมีดไปกรีดใจ มีชายใหม่ลืมคนเก่าเศร้าใจจัง ก้มหน้าดูดินไม่มองฟ้า โอ้ ก้มหน้าดูดิน ไม่มองฟ้าโดยคิดว่าบุญเราไม่สมหวัง ยิ่งคือในเสียงฟ้าร้องดังดัง ลุกมานั่งดูฝนหล่นชายคา ฝนซาก็น่าหนาว ใจห่วงถึงสาวคนเข้าไปสู่นา สวยจนเซ็งบอกตัวเองไปว่า บุญญาวาสนาเราไม่มี
จบลงไปนะครับกับงานเพลงแม่นมวนนะครับ ถึกอกถึกใจในบ่น้อนะ อ่า หลายหม่องหลายบ่อนหลายแก่หลายมุมซะละครับ ยามฝนแล้ว ฤดู ฝนนะครับ ต้องดูแลสุขภาพร่างกาย ของท่านให้ดีๆก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำหนินะครับเรียงต่อกันใหม่นะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์อย่าลืมนะครับปุ๋ยตราปลานิลทองนะครับซื้อหาสอบแถมสอบหนึ่งนะครับซื้อสิบแถมสามนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เบิ่งรถพี่น้องนะ เอาใส่ปุ๋ยทั้งปุ๋ยอินทรีย์ทั้งปุ๋ยเคมีอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ หลายๆสูตรนำกันนะพี่น้องเด้อโทรเข้ามากับศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก แปด สี่ ศูนย์นะครับศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก แปด สี่ ศูนย์ กับปุ๋ย ดีนะครับปุ๋ยตราป่านิลทองนะครับเบิ่งเขารถพี่น้อง เอองามบ่พี่น้องว่านะครับใส่ปุ๋ยนะ เอาสนอกสนใจครับสั่งเข้ามาได้นะครับมีทั้งแบบยี่สิบห้ากิโลแล้วก็ห้าสิบกิโลนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ช่วงนี้จากลาไปก่อนนะครับ พุ่นละหกโมงแลงค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ สุขสมหวังเป็นของพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับช่วงนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ